มาออกแล้ว ขณะนี้เผือกสยามเป็นตัวนำ เพชรไตรภพตัวที่2หนุ่มชนะตัวที่3ซายูริตัวที่4พรดาราตัวที่5ต่อไปเป็นตะวันสยาม ที่โค้งไป9เผือกสยามเป็นตัวนำ พรดาราและทนอกตัวที่2เพชรไตรภพตัวที่3ซายูริตัวที่4ตะวันสยามตัวที่5ที่ป้าย8พรดาราและทนอกผ่านขึ้นเป็นตัวนำแล้วขณะนี้ พรดาราเป็นตัวนำคู่กับเผือกสยามซายูริแรงทางนอกตัวที่3ต่อไปเป็นเพชรไตรภพหนุ่มชนะ และตะวันสยามที่โค้งไป7ซายูริแรงทางนอก ขณะนี้พรดาราเป็นตัวนำติดตามด้วยซายูริ ที่โค้งไป6ออกทางตรงพรดาราเป็นตัวนำซายูริแรงทางโลกตัวที่2เผือกสยามตัวที่3หนุ่มชนะตัวที่4เพชรไตรภพตัวที่5ขณะนี้ซายูริแรงทางโลกผ่านขึ้นเป็นตัวนำแล้วนิซายูริเป็นตัวนำติดตามด้วยพรดาราต่อไปเป็นเผือกสยาม นิซายูริเป็นตัวนำพรดาราตัวที่2ตะวันสยามตัวที่3